วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ 4 นะครับของการอบรมวิชาชีพมาตรฐานฝีมือแรงงานภายใต้โครงการคืนคนดีสู่สังคมนะครับ แล้วก็วันที่ 4 ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ ผู้ถูกประพฤติที่เข้าสู่การอบรมเนี่ยจะต้องฝึกภาคปฏิบัติ ก็มีโอกาสได้ มาดูเขานะครับว่าภาคปฏิบัตินั้นปรากฏว่า 3 วันที่ผ่านมาจากการเรียนภาคทฤษฎีเนี่ย ผู้ที่เข้ารับการอบรมทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยถ้าท่านเห็นภาพจากข้างหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าแต่ละคนนะครับทั้ง 8 คนก็พยายามอย่างยิ่งที่จะนำวิชาความรู้ที่ตัวเองได้เรียนรู้มาเนี่ย มาต่อสายไฟนะครับ ให้มันติดให้ได้เพราะว่าถือว่าเป็นทฤษฎีหนึ่งของภาคปฏิบัติ งั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่า จากความมุ่งมั่นตั้งใจเหล่านี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ งั้นหลักสูตรของวิชาในเรื่องของอาชีพช่างไฟฟ้า 30 ชั่วโมงเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นแนวโน้มหรือจุดเริ่มต้นในการที่จะทำให้เขาได้มีแนวทางนะครับที่จะไปบริหารจัดการมีทัศนคติที่ดีต่อการ ประกอบอาชีพต่อไปในภายภาคหน้า ซึ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือกันระหว่างสำนักงานคุมประพฤติกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับงั้นผมเองเนี่ยเชื่อว่าเหล่านี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้น้องๆเหล่านี้ทั้ง 8 คนนั้น มีความรู้มีพื้นฐานแล้วก็มีชุดความคิดที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะนำความรู้พื้นฐานหรือชุดความคิดที่ตัวเองได้รับ จากคุณครูซึ่งเขาสอนในวิชาของช่างไฟฟ้า 30 ชั่วโมงนะครับเชื่อมั่นว่าจะเป็นแนวทางหนึ่งที่จะทำให้เขาเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีแล้วก็สามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพได้ในข้างหน้าก็อย่างน้อยที่สุดท่านผู้ฟังหรือว่าใครที่ได้รับฟังอยู่ก็ถือว่าขอให้ท่านช่วยส่งใจหรือให้กำลังใจนะครับให้กับพวกเขาได้มีโอกาสที่จะนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์เพื่อครอบครัวเพื่อสังคมของเราต่อไป งั้นในนามของสำนักงานคุมประพฤติเนี่ยเราก็มุ่งมั่นตั้งใจนะครับว่าหลังจากนี้อาจจะต้องมีพื้นฐานหรือจะมีโครงการดีๆแบบนี้ต่อเนื่องขึ้นไปเรื่อยๆก็เหล่านี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น งั้นก็เลยมาแจ้งให้กับท่านได้ทราบว่าขณะนี้การดำเนินการของสำนักงานกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะครบ 30 ชั่วโมงที่โครงการเราได้ดำเนินการ งั้นเลยมาแจ้งความคืบหน้าให้กับผู้ฟังทุกท่านได้ทราบครับขอบคุณมากครับ
ครับผมในนามของ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ จากโครงการนี้นะครับที่ได้นำ ผู้เข้ารับการฝึกนะครับ ที่ต้องมีการคุมประพฤตินะครับเข้ามาฝึกวิชาชีพระยะสั้น นะครับในหลักสูตรสาขาอาชีพช่างไฟฟ้าภายในอาคารนะครับ จาก ความสำเร็จเบื้องต้นนะครับที่ ได้ ฝึกฝีมือกันมาทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ก็ต้องยอมรับว่าเด็กที่นี่เขามีความตั้งใจอย่างสูงนะครับให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ดี มีความกระตือรือร้นนะครับที่จะค้นขวายหาความรู้ หา วิชาการทักษะต่างๆนะครับ ในระยะเวลาอันสั้นทุกคนต้องแอคทีฟตัวเองนะครับ ก็แสดงว่าเด็กกลุ่มนี้นะครับ ยังมีโอกาสนะครับที่จะกลับเข้ามาสู่ในสังคมได้ นะครับตรงนี้ก็เราพยายามเต็มที่นะครับที่จะ มุ่งมั่นให้เขาได้ความรู้ความสามารถออกไปในการดำรงชีวิตอยู่กับสังคมปัจจุบันนะครับ แล้วก็พัฒนาฝีมือแรงงานสุรินทร์ของเรานอกจากสาขาอาชีพช่างไฟฟ้าแล้วยังมีหลายๆสาขานะครับอย่างเช่น ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ช่างซ่อมรถยนต์นะครับช่างซ่อม ไมโครคอมพิวเตอร์ช่างเชื่อมและอื่นๆเยอะแยะนะครับตรงนี้ก็ฝากทางพัฒนาฝีมือแรงงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ผมได้อบรมมา3 วันนี้ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับกระแสไฟฟ้า พวกวงจรไฟฟ้าต่างๆแล้ววันนี้เป็นภาคปฏิบัติอาจารย์แกก็เลยให้สอน วางแผนทำ โครงสร้างว่ากระแสไฟไปทางนี้ เข้าหลอดยังไง ไปปลั๊กยังไง คือมันก็ยากอยู่แต่ที่อาจารย์สอนมาก็พอได้
คุณประพฤติ และกระทรวงแรงงาน ที่ให้ผมได้มาทำงานในวันนี้ได้มาฝึกในวันนี้ ครับผมจะได้เอานำไปต่อยอด ภายในข้างหน้าครับขอบคุณครับ